แล้วแล้วพี่น้อง คั่วไข่ยายกุ้งก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แหละพี่น้อง เป็นเมนูสุขภาพเด้อพี่น้อง อันนี้คั่วไข่ใส่ มะระขี้นกเด้อพี่น้อง มะระขี้นกนี่ มันมีสรรพคุณก็คือเฮ็ดให้ลดน้ำตาลในเลือดเนาะพี่น้อง ผู้ใดเป็นเบาหวานนี่ กินเลยพี่น้อง สวัสดีจ้า กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องยายกุ้งชวนกินเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายสิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆพี่น้อง แต่ว่าดีต่อสุขภาพเนาะ ยายสิพาเฮ็ด คั่วไข่ใส่มะระขี้นกเนาะพี่น้อง วัตถุดิบก็มีไข่ มะระขี้นก อันนี้ยายหั่นเป็นลูกเต๋าไว้แล้วพี่น้อง แช่น้ำเกลือไว้ บ่ให้มันขมพี่น้อง แล้วก็มีต้นหอม น้ำตาล พริกไทยป่น อันนี้ซอสหอย แล้วก็ซอสฝาเขียว น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็มีบักเขือเทศนำพี่น้อง เดี๋ยวยายสิพาไปลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายเอา มะระไปลวกน้ำก่อนพี่น้อง ยายสิต้มน้ำลวกมะระเนาะพี่น้องเนาะ กำลังต้มน้ำ กำลังเดือด ลวกแป๊บเดียวเดียวพี่น้อง บ่ลวกโดน ได้แล้วพี่น้อง ยายปิดแก๊สแล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็เอาแช่น้ำเย็นเลยพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเฮาสิ คั่วนะพี่น้อง เดี๋ยวยายสิเอาพวกเครื่อง ลงผสมในไข่ นี่เป็น ซอสหอย นี่ซอสฝาเขียวพี่น้อง น้ำปลา อย่างละช้อน เคิ่งช้อนโต๊ะนะพี่น้อง แล้วก็นี่พริกไทยเด้อพี่น้อง แล้วก็น้ำตาล ผงชูรส เดี๋ยวยายสิตีให้มันเข้ากันก่อนพี่น้อง มันสิได้เข้า รสเข้าในไข่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องยายเอากระทะตั้งไฟแล้วเด้อบานนี่ เดี๋ยวลงมือผัดกันเลยเนาะพี่น้อง เนี่ยยายตำแล้วล่ะ กระเทียมลงไป ผัดให้มันหอมพี่น้อง หอมแล้วพี่น้อง ไข่ลงบานนี่ ยายใส่ไข่หาหน่วยพี่น้อง ไฟบ่ต้องแห้งไฟอ่อนๆพี่น้อง หอมพี่น้องเอ้ย จังหวะนี่ มันก็ใส่มะระลงไปนะพี่น้อง เคล็ดลับที่บ่เฮ็ดให้มะระบ่ขมก็คือ เวลาเขาหั่นแล้วเขาก็ใส่น้ำเกลือพี่น้อง แบบแช่น้ำเกลือ แล้วก็เอามาลวกพี่น้อง หอมคักพี่น้องเอ้ย ใส่บะเขือเทศราชินีลงไป แซ่บหลายพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายยายก็สิใส่ต้นหอม ก็อันเป็นเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแล้วพี่น้อง คั่วไข่ของยายกุ้งออกมาก็หน้าตาเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง แซ่บแซ่บ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพเนาะพี่น้อง คั่วไข่ใส่มะระขี้นก เพราะว่ามะระขี้นกนี่มันเฮ็ดให้ลดน้ำตาลในเลือดได้เนาะพี่น้องเนาะ กินแล้วก็สิดีต่อสุขภาพพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า